พี่พี่ครับสวัสดีครับให้เสียงจังเลยไปเสื้อคาไปเอแล้วเฮ้ยเฮ้ยคุณแม่บอกว่าถ้ารอบนี้ได้กาแฟมาจะให้สองครับสองแสนวอนหรือเฟงเมืองไทยที่ห้าพันบาทก่อนเปิดเทอมร้อนก็ร้อนเซ็งจริงๆเลยเพื่อห่างเลยแล้วซื้อไว้ไอซ์มาเกียตัวฮันยัน주세요ได้กาแฟแล้วกลับบ้านลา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 เดียวกันเดียวกันขนมกินอะไรดีนะร้อนจังเลยคุณแม่ไหนคุณแม่พี่โซล่าครับช่องเริ่มขนม
จริงๆเลย
<laughs> ขอโทษครับพี่โซล่า
โอเค รอแป๊บนึง
ว้าวซุปไม่ใช่ไม่ใช่แกงจืดบ๊ายบาย